ก่อนที่จะได้ทำพิธีถวาย มัตตกภัตตาหารนะครับก็ขอให้ท่านได้ช่วยยกมาวางเลยครับ ครับก็ช่วยดูด้วยนะครับว่าเกี่ยวกับรับไฟสงฆ์และก็สามเณร หลังจากพระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารเสร็จนะครับก็จะมีเทศอานิสงส์หนึ่งกันก็ขอให้ท่านได้ จัดแจง กันเทศไปด้วย หลังจากพระคุณเจ้าเทศจบนะครับก็จะมีพิธีการฉลองอัฐิและก็สามเณรและก็มีพิธีเวียนเทียนนะครับก็นำอบน้ำหอมน้ำขมิ้นนะครับก็ขอให้ท่านได้จัดแจงแล้วก็มีใบขนุนนะครับก็ขอให้ท่าน เตรียมความพร้อมเพื่อความสะดวกนะครับในเวลาที่ เวียนเทียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้จัดเตรียมความพร้อมนะครับ ในช่วงเพลนะครับก็ทาง ขอให้ทางเจ้าภาพนำอาหารการเพลไปที่วัดนะครับเพื่อเป็นความสะดวกนะครับ วันนี้ก็ทางพระคุณเจ้าไม่ได้เดินบิณฑบาตนะครับก็ขอให้ท่านได้ นำ อาหารการเพลไปที่วัดเลยครับก็ขอให้ท่านได้จัดแจงให้พร้อมนะครับครับตัวนี้นะครับก็ขอเชิญญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่ใส่บาตรแล้วนะครับก็ขอท่านได้ หาโต๊ะเก้าอี้นะครับมานั่ง เพื่อที่จะ นั่งตามอัธยาศัยหลังจากใส่บาตรเสร็จก็จะได้ยกบาตรมาเพื่อที่จะมาร่วม พิธีถวาย มัตตกภัตตาหารเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่ผู้วายชนก็คุณ พ่อวัง คุณแม่ลำไยรำรับนะครับที่
แล้วแต่ โจเงี้ยเจ้า
ท่านได้ สูญเสีย ร่มโพร่มไทร
ได้รู้ชวนเลย
ของบุตรหลานของคนครอบครัวของท่านนะครับ
จองเฮ้ยจองเฮ้ย
ที่ท่านได้ จากไปโดยไม่มีวันกลับอยู่ในขณะนี้นะครับก็มี
ตู้รูเมียตะวัน บ่จ้อง
หน้าที่
บ่จ้องก็โอยตัง
ที่ทำหน้าที่แทนก็คือเป็นลูกเป็นหลาน
ฮะ
หรือเป็นญาตินะครับที่
ตู้รูเมียก็ได้
จะต้องทำหน้าที่แทนนะครับเพราะฉะนั้นก็
แล้วแต่ตู้รูเมียให้เจีย
ขอให้ท่านได้จัดเตรียมสิ่งของต่างๆเพื่อที่จะ
เอาไปไอ้นี่ก็
ทำบุญอุทิศ
ตู้มุนทำเด้
ส่วนบุญกุศล
ตู้รูเมียตะวัน
ไปให้แก่ท่านนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านได้ จัดแจงให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็ท่านที่ยังไม่ใส่บาตรก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับในช่วงนี้ ช่วงญาติพี่น้องใส่บาตรก็ขอให้ท่านได้เปิดปีพาท
ตุข้าวจาน
ระนาดสักนิดนะครับยังแต่ผมเองยังไม่ได้ใส่มัวแต่พูด
ตาดูเมีย ตาดูเมียเจีย เอ๊ะ บ่ไปไอ้ដាក់ហើយចុះ
เอ้ย
អូបិទអត់បាយហើយ
หมดมาเลย
ចេះដាក់ធ្វើថ្មីតើបានធ្វើបាយថ្មីបើเราចង់ដាក់ពីឈ្មោះណា
เอาไปไว้วัด ว่าจะไว้เดียวกันฟันไว้จุงมือกันไปแล้ว
ធ្វើថ្មីតើបានធ្វើថ្មីធ្វើបាយថ្មីដាក់ឈ្មោះទាំងយាយឯទាំងតាវ៉ាំងពីរក៏ដាក់ព្រមគ្នា ทำป้ายใหม่ យកป้ายเก่าจริง
แต่ต้องยกตัวนี้นะเพราะว่า ไปได้จะเป็นวันนี้
ช่วยยกบาตรมาเตรียม ให้เรียบร้อยชุดก่อนนะครับ ขณะนี้เวลาก็ 2 โมงเศษๆนะครับ ก็ยังไม่สาย
เธอด่าลูกกะดิ เธอด่า ลูกกะดิ เที่ยวดิ
ยกบาตรเสร็จแล้วก็ยกอันนี้ออกเลย เพื่อจะเอาเก้าอี้ให้ญาติพี่น้องนั่งครับ ยกเอาเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องว่าทางเจ้าภาพนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเข้ามาทางด้านหน้าเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ร่วมพิธีถวาย มัตตกภัตตาหาร เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศล ไปให้แก่คุณพ่อวัง แล้วก็คุณแม่ลำไย ลำลับนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญลูกๆหลานๆนะครับ เข้ามาทางด้านหน้าเลย มาทางด้านหน้าเลยนะครับ นี่เพื่อที่จะได้จับสำรับพระพุทธก่อนนะครับ เข้ามาทางด้านหน้าเลย เป็นลูกเป็นหลาน เป็นญาติ เป็นมิตรสหายก็ดีครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาด้านหน้าเลย อันนี้นะ เข้ามาทางด้านนี้นะ ทางด้านพระพุทธนี่แหละ มาจับสำรับพระพุทธนี่ ได้ยินไหมครับ เข้ามาทางด้านนี้ มาทางนี้ มาจากทางนั้น ทางนี้ จับสำรับพระพุทธเป็นชิ้นเป็นส่วน เพื่อที่จะ ได้ กล่าวคำถวายพระพุทธก่อน อันไหนพอที่ส่งมาด้านหลังก็ส่งมากับลูกหลาน ต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัวนี้เป็นวันสุดท้ายของงานแล้วนะครับ ก็ขอให้เป็นลูกเป็นหลานครับ ก็ทำหน้าที่นะครับ มาร่วมมือกัน